ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาแพ้ไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมื่อคืน มีแข่งหนึ่งคู่นกนางนวลไบรตันอันดับ แปด ของตารางเปิดสนามเอเม็กซ์สเตเดียมรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สี่ ของตาราง เปิดฉากครึ่งแรกนาทีที่ สอง แมนยูได้ทักทายก่อนแอนโทนียิงด้วยซ้ายในเขตโทษบอลหลุดเสาสองไปนิดเดียว ถัดมานาทีเดียวแมนยูเกือบเสียประตูเมื่อวิตอลินเดเลฟจะจ่ายบอลให้อารอนวานบิซาก้าแต่บอลเกินไปโดนคาโอรุมิโตมาฉกพาบอลไปยิงแต่ติดเซฟของดาบิดเดเคอา นาทีที่ เก้า แอนโทนีพยายามหาจังหวะยิงแต่ไม่เจอเลยจ่ายย้อนมาให้บรูโน่เฟอร์นันเดสยิงข้ามคานออกไปนาทีที่ สิบสอง โอกาสของไบรตันเมื่อคาโอรุมิโตมายิงด้วยขวาในเขตโทษบอลหลุดกรอบออกไปนาทีที่ ยี่สิบ แอนโทนีของแมนยูยิงด้วยซ้ายในเขตโทษบอลพุ่งเข้าข้างตาข่าย นาทีที่ ยี่สิบแปด แมนยูน่าขึ้นนำแอนโทนียิงแฉลบบอลพุ่งจะเข้าประตูแต่สตีนปัดออกไปได้กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสี่ ไบรตันเกือบได้เฮคาโอรุมิโตมาพาบอลเข้าเขตโทษก่อนยิงหลุดกรอบออกไปเอง ถึงนาทีที่ แปดสิบห้า ไบรตันได้ลุ้นอีกแล้วซอลลีมาชพาบอลขึ้นมาจากกลางสนามก่อนตัดสินใจยิงจากนอกกรอบบอลพุ่งหลุดเสาออกไปนาทีที่ เก้าสิบ ไบรตันน่าขึ้นนำสุดอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ซัดเน้นเน้นร้อนถึงดาบิดเดเคอาต้องปัดออกไปช่วงทดเจ็บไบรตันได้จุดโทษแม็กอลิเตอร์ยิงเข้าไปพาไบรตันขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไบรตันศูนย์ต่อหนึ่ง